สวัสดีครับแนวทางดวง วันนี้มาดูดวงรายวันตามราศีนะครับวันพฤหัสบดี ที่ สิบสอง หก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาว ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดระหว่าง สิบห้า กรกฎาคม สิบหก สิงหาคม ภาพรวม ชาวราศีกรกฎในวันนี้จะให้ความสำคัญกับความรู้สึกและความมั่นคงทางอารมณ์มากเป็นพิเศษดวงจันทร์ ดาวประจำราศีส่งผลให้มีความอ่อนไหวและห่วงใยครอบครัวแต่ก็อาจจะหวั่นไหวกับสิ่งรอบข้างได้ง่าย การงาน การงานจะมีความมั่นคงมีโอกาสได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องบ้านครอบครัวหรืออสังหาริมทรัพย์การทำงานที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อนและความประณีตจะประสบความสำเร็จ การเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องอาจมีเกณฑ์ได้รับมรดกหรือผลประโยชน์จากอสังหาริมทรัพย์ควรระวังเรื่องการใช้จ่ายตามอารมณ์หรือการลงทุนที่ไม่จำเป็น ความรัก คนโสดมีโอกาสพบเจอคนที่ดูแลเอาใจใส่หรือเป็นคนที่สามารถสร้างความอบอุ่นใจให้ได้คนมีคู่ความรักจะมีความสุขความเข้าใจกันดีมีเกณฑ์ได้สร้างครอบครัวหรือวางแผนอนาคตร่วมกัน สุขภาพ สุขภาพโดยรวมแข็งแรงดีแต่อาจมีอาการเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารหรือความเครียดสะสมควรดูแลเรื่องอาหารการกินและพักผ่อนให้เพียงพอ ราศีสิงห์ผู้ที่เกิดระหว่าง สิบเจ็ด สิงหาคม สิบหก กันยายน ภาพรวม วันนี้ชาวราศีสิงห์จะมีความกระตือรือร้นและมั่นใจในตัวเองสูงมีความโดดเด่นและเป็นจุดสนใจของผู้อื่นดาวอาทิตย์ดาวประจำราศีส่งเสริมความเป็นผู้นำและความคิดสร้างสรรค์แต่ก็ควรระวังเรื่องความเย่อหยิ่งหรือการเป็นคนเอาแต่ใจ การงาน การงานจะมีความก้าวหน้ามีโอกาสได้แสดงความสามารถหรือได้รับมอบหมายงานที่ต้องใช้ความเป็นผู้นำการทำงานที่เกี่ยวข้องกับการประชาสัมพันธ์หรือการเป็นที่ปรึกษาจะประสบความสำเร็จ การเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีรายรับเข้ามาอย่างสม่ำเสมออาจมีโชคลาภจากการลงทุนหรือการเสี่ยงโชคเล็กน้อยควรบริหารจัดการเงินอย่างรอบคอบเพื่อความมั่นคงในระยะยาว ความรัก คนโสดมีโอกาสพบเจอคนที่มีความโดดเด่นหรือเป็นคนที่สามารถสร้างความประทับใจให้ได้คนมีคู่ความรักจะมีความสุขความเข้าใจกันดีมีเกณฑ์ได้ทำกิจกรรมร่วมกันที่ส่งเสริมความสัมพันธ์ สุขภาพ สุขภาพโดยรวมแข็งแรงดีแต่อาจมีอาการเกี่ยวกับหัวใจหรือความดันควรดูแลเรื่องอาหารการกินและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ราศีกันย์ผู้ที่เกิดระหว่าง สิบเจ็ด กันยายน สิบหก ตุลาคม ภาพรวม ชาวราศีกันในวันนี้จะมีความละเอียดรอบคอบช่างสังเกตและมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยดาวพุธดาวประจำราศี ส่งผลให้มีความสามารถในการวิเคราะห์และการวางแผนแต่ก็อาจมีแนวโน้มที่จะคิดมากหรือวิตกกังวลได้ง่าย การงาน การงานจะมีความราบรื่นมีโอกาสในการได้ทำงานที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบการวิเคราะห์ข้อมูลหรือการแก้ไขปัญหาการทำงานที่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางจะประสบความสำเร็จ การเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีรายรับเข้ามาจากความขยันและอดทน อาจมีรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ หรือการปรับปรุงที่อยู่อาศัย ควรวางแผนการเงินให้รัดกุม และหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ความรัก คนโสดอาจยังไม่มีโอกาสพบเจอคนที่ถูกใจมากนัก หรือยังคงให้ความสำคัญกับเรื่องงานและส่วนตัวมากกว่าคนมีคู่ความสัมพันธ์ จะมีความมั่นคงมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันดี แต่อาจขาดความโรแมนติกไปบ้าง สุขภาพ สุขภาพโดยรวมแข็งแรงดี แต่อาจมีอาการเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร หรือความเครียดควรดูแลเรื่องอาหารการกินและหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกับช่องแนวทางดวงกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร